น้องเขามาเก็บปลา
ภาษาไปแล้ว ควัดอายุขี้ตมก็ได้อะถือเนี่ยอะนี่จกเอาไปแล้วนี่โอ้โหรุดๆอยู่นี่ให้หลายตัวเลยนะโอ้ยลูกเถอะจัง
นี่นี่มันนี่นี่
โอ้ไปแล้วทั้งหมด
นี่ไปแล้วเงิน
โอ้ยมามามา
ไปแล้วเงิน
โอ้ยโอ้ยไปแล้วนะคะไปแล้ว
โอ้ย เรียกทั้งหมด
คำภาษาไปแล้ว
ปลดได้ของห้องเนาะ
อืมปลาเพิ่นก็ปลาเนาะปลาแล้วบ้านคอยนะปลารถแล้วเด้อ
นี่มาโทรมาไอ้หู
มีจากร้านทเวติช็อปญี่ปุ่นร้านเฮาซื้อเมื่อคืนนี่ร้านเผื่อว่าเพิ่นว่ามีขมเลิกเลยรุดๆเลยเอาห้าคู่ก่อนดิคู่ไปแล้วนะ
นี่ โอ้เต็มคู่ค่อยขึ้นแล้วเฮาได้นะเอ้ยเอาดูถ่ายคลิปนี้แล้วดอกเต็มปีเฮ้ยปะแล้วนี่นะ
ปลาแล้วหลายมื้อนี้นะคะปลาแล้วปลาแล้ว
เอาละอยู่
นั่นเป็นปลาแล้วสดๆค่ะ
คุณนะเบิ่งเด้อปะแล้วนี่ แล้วปลาหลด
นี่นี่นี่ปลาแล้ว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 เออเอออืมได้แล้ว
นี่นี่มือคอยกระไดนี่
นี่อยู่ขุมเนี่ยข้ามหลายตัวเอายังไม่ได้อยู่นี่
นี่
โอ้ยปู
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่ะจับสลีพร้อมถ่ายนี่ไปเลยไปเลย
มาถ่ายรูปอีแล้วเดี๋ยววันนี้นะไม่แล้วเด้อ
เอาจะคลิปกันนะ
แล้ว
ถ่ายรูปอะไรรูป capture
ถ่ายรูปถ่ายคลิปเท่านี้เพื่อนนี่
ตอนเลิกอีมัดละมา
เออ
ปลาเย็นมาค่อยย่ามค่อยเอาไม่ได้ โตบักขี้ทุยเจ้าเอ้ยปลาแล้วพอเอาได้อยู่นี่นี่ขึ้นมา
นี่
อืมเบิ้งหะเผือขานี่ได้แล้วมัน
เย้ได้แล้ว
ติบกูตู้ละลายจะจำกี่จะเดินได้เดี๋ยวนี้อืมขึ้นมาแล้วเอ้ยพอไปโอ้ย
เออในการในการ
พอเลยพัดผ้าเดดิกเสร็จไปแล้วคุณไปแล้วคุณมาไหม
เขาเลือกแกก็ตีนมาแพ้เลยนี่โอ้หลังนี่นี่สี่ตัว
โอ้เย็นเด้
ลูกแต่จานแห้งลูกแห้งหลาย
ก็ยังเอา ก็ยังเอาก็ยังเอาถ่ายคลิปแล้วโอ้ยไปแล้วทั้งหมด
มาเลิกกันไปเอาปลาดุกกันมันนี่
เท่าหลาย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 
ปลาดุกนะเอาไว้ให้กันกินนะเด้อ
ที่ขายปีนี้นะ
กับปลาเค็ง.